คำถามนี้เจอบ่อยค่ะ เวลาเอาเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์ครั้งแรกที่เราใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงิน คุณพินจำเป็นต้องเป็นธนบัตรใบละ หนึ่งพัน ไหม หรือจำเป็นต้องเป็นธนบัตรอะไรนะคะ ง่ายๆสบายๆค่ะ เป็นธนบัตรใบอะไรก็ได้นะคะจำนวนเก้าใบ เลขเก้าเป็นเลขของดาวพระเกตเป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แต่ต้องเป็นเงินเยน เงินเยนหมายความว่าเงินที่จะใส่ในกระเป๋าสตางค์ของเราต้องอยู่เย็นเป็นสุขในกระเป๋าสตางค์ของเรานานๆ สามวันนะคะ ซึ่งไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องเป็นธนบัตรใบอะไรนะคะ หลายคนนะคะเอาธนบัตรใบละ หนึ่งพัน ใส่เข้าไป แต่ยังไม่ถึง สามวันนะคะ รีบร้อนเอาออกมาใช้แบบนี้ไม่เย็นนะคะ เป็นเงินรีบไม่มงคลค่ะ ก็ต้องเป็นเงินเยนนะคะ ใส่เข้าไปทั้งหมด สามวัน ธนบัตรใบอะไรก็ได้นะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ เคล็ดลับตอนสุดท้ายนะคะ สรรพวิชาทั้งหลายเขาจะมีครูบาอาจารย์ อย่างเช่นในกระเป๋าสตางค์นี้จะมีครูบาอาจารย์ยันคาถา จะมีครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งตัวเลข ครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เราต้องใช้เคล็ดลับในเรื่องของการตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวท่านนะคะ ว่าเราบูชา ว่าเราต้องการสิ่งไหน ให้ท่านมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณเราแบบไหนยังไงนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานบอกได้เลย และการตั้งจิตอธิษฐานที่เห็นผลนะคะ ต้องเป็นผู้ให้แล้วค่อยรับนะคะ จิตของเราจะได้มีกำลัง จะทำให้การตั้งจิตอธิษฐานของเราเห็นผลนะคะ ก็จะเป็นที่มาของหลายท่านที่กลับมารีวิวกันเยอะมากๆเลยนะคะ